HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปามี่เอ้ยคุณครูรัศวิมาสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผม
อืม
หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทักพี่ปามี่
ไปไกลก็ปามี่มา <chuckles>
ใช่เพราะว่าเมื่อสักครู่เจอกันหน้าห้องส่งเห็นคุณครูเขาถอดรองเท้าไงปกติเวลาพี่มี่เขาขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะชอบถอดรองเท้าไงก็เห็นคุณครูถอดรองเท้า
อืม อ๋อ นี่ เอฟ ซี พี่มี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ติดตามอยู่นะฮะ
นะ
ก็นึกว่าคุณครูจะต้องถอดรองเท้านี่ผมก็ถอดด้วยนะผมถอดรองเท้าเรียบร้อยละ
ก็ห้องก็ห้องส่ง ห้องส่งคุณจะใส่รองเท้าเข้ามาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฟ้องนะ เสมาใส่รองเท้าเข้าห้องส่งค่ะ
ก็ปกติก็ใส่อยู่แล้วก็ห้องผมผมก็ใส่รองเท้าสิทำไมห้องครูครูไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่เขาไม่ให้ใส่
ตั้งแต่โดนทักว่ารองเท้าปลาฉลามนี่ก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะปลาฉลามเนี่ยนะหายไปแล้ว
คุณคุณอย่าทักสิ นี่คนมาขอดูเยอะเลยนะ <chuckles> สินค้าต้องเข้าแล้วล่ะ <chuckles>
เอออีกหน่อยนะรองเท้าปลาฉลามนะจะขาดตลาด
เออ
นะเนื่องจากคุณครูเขาเอาไปใส่วันนั้นแล้วทีมงานหลังไมค์นี่ก็ขอดูกันเต็มเลยนะ
มันเป็นอะไร มันเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไงรองเท้าปลาฉลามเป็นยังไงนะ
เออ มีมีกระต่ายด้วยคุณเอาไหม
ให้ผมเหรอ
เออ เดี๋ยวซื้อเอามาฝาก
หน้าตาผมเหมือนกระต่ายเหรอฮะ
<chuckles> ก็มันดูน่ารักดีเหมาะ
อุ้ยแสดงว่าผมน่ารักเหรอ
อืมใช่
อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชมร้อยวันพันปีไม่เคยชมลูกศิษย์คนนี้เลยปีใหม่มีอะไรให้ไหมครับ
เออ <chuckles> <chuckles> ไม่มีอะค่ะ มีแต่ความรักและความห่วงใย
เก็บไว้ที่เดิม
แหม
นะ
ไม่รักอีก <chuckles>
รักสิรักคุณครูเสมอแหละนะฮะ
เออ
อ่ะสวัสดีทุกๆท่านครับผมในช่องทาง YouTube Live ของเรานะครับเข้ามาทักทายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสวัสดีคุณพี่วันบางรักนะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่คุณรัศมิมานเสมาและก็ทีมงานขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายสบายใจนะอ๋อสุขกายสบายใจพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวที่ดีๆกัลยาณมิตรที่ดีนะคะขอบคุณมากครับผมเจอแล้วนะฮะเปิดมาก็เจอกัลยาณมิตรที่ดีเลย
ค่ะ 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 ใช่แล้วเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ คนนี้อยู่หนึ่งคนนะฮะ
<chuckles> อา
กัลยาณมิตรนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะ
<chuckles> จริง <chuckles> จริงไหมอะ
สวัสดี
กำลังกำลังสงสัยอยู่
จริงสิ เออสวัสดีคุณสุนทรนะครับสวัสดีคุณปลั๊กสวัสดีคุณชูเกียรติสวัสดีคุณชยานิตนะครับแหมหลับตอนบ่ายสามเนี่ยนะคุณชยานิตเมื่อวานนี้ไปเที่ยวจนลืมรายการเลยนะ
อืม ค่ะ
สวัสดีคุณสุรินทร์ด้วยครับผมเอ่อพี่วันบางรักแจ้งสภาพการจราจรมานะบอกว่าสามพรานมุ่งหน้าเข้าเมืองใช้เส้นอ้อมใหญ่น่าจะเป็นเพชรเกษมใช่ไหมครับพี่วัน
ค่ะ อา
ต่อเนื่องมาหนองแขมนี่รถยังเคลื่อนตัวได้ดีค่ะขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับสวัสดีคุณเจษฎาครับสวัสดีคุณปรีชาด้วยครับจากงามวงวานไปรัตนาธิเบศร์ออกราชพฤกษ์ อันนี้คือยังไงฮะคือรายงานจราจรหรือว่าจะให้เสมาดูให้ครับ <laughs> พี่ปีชา
<chuckles> บอกเฉยๆ
อ๋อบอกเฉยๆใช่ไหมเอาจากงามวงวานไปรัตนทิเบศออกราชพฤกษ์นะแล้วก็พิมพ์มาแค่นี้นะฮะคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจนะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ คุณเสมาคุณครูไก่
ค่ะ
สมุทรปราการ สามสิบสาม องศามีเมฆบางส่วนค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะ
คุณชูเกียรติก็สวัสดีปีใหม่คุณครูมาด้วยแล้วก็เสมานะแล้วก็รายการ
ค่ะ
HEY TRAFFIC ทุกท่านที่จสร้อยขอให้สมปรารถนาสมหวังครับ
อา
อขอบคุณมากๆทุกข้อความเลยนะครับคุณขจรเดชบอกว่า
ค่ะ กระต่าย ก
กระต่ายเป็นสัตว์ที่ไม่มีเสียงครับ
เป็นสัตว์ที่ไม่มีเสียง <chuckles> โอ้โฮ ขอบคุณค่ะคุณขจรเดช <chuckles>
ครับ ครับอันนี้เรื่องสัตว์โลกน่ารักแล้วนะฮะรายการนี้
ไม่เมื่อกี้ไงที่บอกว่าจะเอากระต่ายให้คุณไง
อ๋อ อ๋อใช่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 กระต่ายไม่มีเสียงเหรอครับเอ้ยผมเพิ่งรู้นะ
อืม ใช่เออ อันนี้คุณขจรเดชมา
มันไม่มีเสียงไหม
คุณขจรเดชก็ช่วยแปลไง จะแบบว่าเงียบ ๆ หน่อย อะไรอย่างงี้เปล่า
เนี่ยเสียงกระต่ายมันจะเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles>
มาดูสภาพการจราจรกันไหมขาเข้าเมืองหลายพื้นที่ตอนนี้ยังชะลอตัวอยู่นะครับสวัสดีคุณสุรินทร์ด้วยนะครับบอกว่าภาพและเสียงชัดนะครับมาหรือยังรออยู่ครับมาแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพการจราจรกันก่อนนะครับที่ทางหลวงหมายเลขสองหรือว่ามิตรภาพนะครับช่วงเวลานี้ก็ยังมีสะสมอยู่นะเป็นช่วงลงมาจากลำตะคองก็จะเห็นได้ว่าปริมาณรถเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับเน้นฝั่งขาเข้าเป็นหลักนะครับมิตรภาพฝั่งขาเข้าแถวปากช่องมาจากลำตะคองยังชะลอตัวไปได้ช้าช่วงบริเวณรอยต่อก่อนถึงจังหวัดสระบุรีนะครับแถวมวกเหล็กอันนี้ก็ยังเคลื่อนตัวช้านะแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมนะครับดูจากแผนที่ตามกันได้เลยอีกหนึ่งเส้นทางที่ชะลอตัวเป็นทางด้านของ
อา นี่ ค่ะ
สระบุรีหล่มสักใช่ไหมคุณรัศมีมานก่อนหน้านี้ของเราก็ได้รับแจ้งมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆยาวเลยอะ
ใช่ไหม
อืม
อืมตรงแถวช่วงก่อนถึงแยกมะนาวหวานนะก็ยังมีปริมาณรถมากอยู่แล้วก็บริเวณช่วงตัดกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าจุดนี้เห็นก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่แถวช่วงชัยบาดาลนะบริเวณดังกล่าวก็ยังมีชะลอตัวอยู่นะครับฝั่งขาเข้าแล้วก็ทางด้านของเขาช่องตะโกใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่มีข้อมูลหลังไมค์เห็นบอกว่าการจราจรยังคงติดขัดเคลื่อนตัวได้ช้าเลยนะครับแถวช่วงตาพระยานะแถวช่วงเขาช่องตะโกนี่ก็ยังชะลอตัวอยู่นะดูจากสภาพการจราจรแล้วแถวเขื่อนลำนางรองนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมอยู่เป็นทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฝั่งขาเข้านะครับตอนนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับแล้วก็มีชะลอตัวหลายช่วงเหมือนกันนะครับต่อเนื่องมาทางด้านของตัดกับทางหลวงสามสามเก้าห้าจุดนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าขึ้นเป็นสีแดงเลยนะ
อืม
บริเวณจุดดังกล่าวนี่ยังเดินทางกันไม่ถึงกรุงเทพกันอีกเหรอครับเนี่ย
ค่ะ อืม
โอ้โห
อาเดี๋ยว เดี๋ยวมี มีสายแล้วค่ะ
อืม
อา คุณ คุณ จส ห้าห้าสาม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 และคุณ สุพิบาลกับคุณเสมา
สว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะวันนี้รถติดไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
อยู่ช่วงไหนของบรมครับพี่หัวโต
ผมใช้เพชรเกษมมาเลยเพชรเกษมนี่รถเยอะมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เมื่อชั่วโมงที่แล้วก็มาจากด้าน นครปฐมเข้ามาก็รถเยอะนะครับรถเยอะ
ครับ ครับ
นะครับก็พอเข้าบรมก็เริ่มเบาเบาบางขึ้นเพราะรถไปแยกกันตรงนั้นสองทางนะครับแต่ขาเข้าก็ยังเยอะเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ
ก็หนาแน่นเป็นพิเศษเหมือนกันเข้าบรมบรมดีโดยตลอดนะครับ
ครับ
จะมันแน่นตั้งแต่เกือบเกือบถึงสายสี่
อ๋อครับ
ก็เริ่มเยอะรถหนาตาเพื่อนเยอะแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหยุดนิ่งนะยังใช้ได้นะ
ครับ
ถ้าจะขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าตอนนี้แนะนำว่าคู่ขนานจะดีกว่าผมวิ่งช่องทางด่วนจะช้ากว่าคู่ขนานหน่อยแต่ว่าก็พอทนนะนะ
อืม ครับ
ก็พอได้นะครับ ด้านขาออกของ บรมไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ดีโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
โล่งเลย
คู่ขนานลอยฟ้าขณะนี้ขึ้นมาทำความเร็วได้แต่อย่าเกินกฎหมายกำหนดนะครับ
ครับ
อืม
ยังใช้ได้อยู่ถึงทางด่วนพอดีตอนนี้นะครับก็ยัง
ครับ
ค่ะ
ใช้ได้อยู่ไม่เป็นปัญหาด้านขาออกเขาโล่งๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ ต้องสวัสดีปีใหม่คุณเสมาด้วยนะคุณเสมาร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆด้วย
โอ้ สาธุ
ปีใหม่ด้วยครับก็
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอวยพรแล้วก็อวยพรเพิ่มเลย
ค่ะ
ได้ครับ ยินดีครับผม
เห็นบอกคุณเสมาต้องการเงินเดือนขึ้นเยอะๆก็ให้ขึ้นเยอะๆจริงๆอย่างว่านะครับ
อะไรนะ พี่หัวโตไม่ค่อยได้ยินเลยสัญญาณอะไรนะ อะไรนะ อะไรเงินเดือนอะนะ
ขอให้เงินเดือนขึ้นเยอะๆ
เงินเดือนขึ้นเยอะ
อ๋อเงินเดือนขึ้นเยอะ
ครับ
ๆ
ๆเออ ช่วยกันดิช่วยกัน
โอเค
เออ ได้เราไม่ได้ได้คนเดียวนะ เราได้กันเป็นทีมนะ
<chuckles>
อืม
ค่ะ
งานไม่มาเยอะๆเห็นบอกงานแน่นอยู่แล้วงานก็มาเยอะเพิ่มขึ้นอีก
นั่นไง
ครับ ครับผม
<chuckles>
ครับ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณครับ
ถ้าพออย่างนี้ไม่รู้จะรับหรือเปล่าคุณเสมา
<laughs>
อา ได้ยินชัดไหมคะ คุณเสมาต้องทวนไหม?
ไม่ต้องทวนแล้วเรื่องงานไม่ต้องทวนไม่ต้องคุยกับผมเรื่องงาน
ไม่งั้นจะได้เฮนะครับอย่างนี้ได้เฮ
ได้ครับ ขอบคุณมากพี่หัวโตเดินทางปลอดภัยครับ
<chuckles> ขอบคุณนะคะ
ครับ
จ้ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณคุณหัวโตเก้าเก้านะครับ หรือว่าเจสร้อยแท็กเกอร์จอสอห้าห้าสามนะ
อา ค่ะ
ก็เส้นบรมยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตามที่คุณหัวโตเก้าเก้ารายงานเลย
อืม
ก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยช่วงตัดสายสี่นะครับ แล้วก็มาชะลอตัวเล็กน้อยช่วงแถวสายสามแต่ดูแล้วก็ไม่ได้ติดนะครับ ก็เป็นแค่รถมาก แต่ก็ยังตามกันไปได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในช่องทางหลัก แล้วก็ในช่องทางคู่ขนาน ส่วนด้านบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนียังใช้การได้ดีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับในช่วงเวลานี้ มาดูเพชรเกษมกันหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่ที่พี่หัวโตเก้าเก้าบอกว่าเพชรเกษมฝั่งขาเข้าเนี่ยจะมีชะลอตัวก็จะหนาแน่นช่วงแถวนครปฐมหนึ่งจุดนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ได้ครับ ก็จะมีสะสมอีกครั้งหนึ่งก็ก่อนถึงวัดท่าตำหนัก มาทางด้านของนครชัยศรีนะครับ จุดนี้เป็นปริมาณรถมาก แต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอด หลังจากผ่านพ้นตัดบรมเข้ามาทางด้านของสามพรานก็ตามข้อมูลที่พี่วันบางรักให้เลยนะครับ เมื่อสักครู่บอกว่าสามพรานแถวอ้อมน้อยนะครับ
อืม
เข้ามาหนองแขมเนี่ยก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนพระรามสองกันบ้าง เมื่อวานนี้พระรามสองช่วงเวลาเดียวกันช่วงเวลานี้เนี่ยค่อนข้างติด
อา
แต่ว่าวันนี้
ค่ะ
ไม่ติดนะครับเนี่ย
เออวันนี้ดี
อ่าใช่ครับมีสะสมเล็ก
นิดเดียวเองอะ
สะสมเล็กน้อยนะครับช่วงก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน
ค่ะ
ท้ายแถวสั้นครับแทบจะไม่มีเลยอ่ะถ้าผ่านพ้นบริเวณข้ามแม่น้ำท่าจีนเข้ามาข้ามทางรถไฟเข้ามาแสมดำต่อเนื่องต่างระดับพระรามสองเนี่ยยังคล่องตัวตลอดสายทางนะครับทั้งในช่องทางหลักแล้วก็ในส่วนของช่องทางคู่ขนานครับผม
อืม อะไปที่ จส ห้าสามสี่ ห้าสามเจ็ด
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 พี่ปามี่
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
<laughs> สวัสดีครับคุณจสห้าสามเจ็ด
สวัสดีครับท่านเสมาสวัสดีคุณรัชวิมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชัยรัตน์
สวัสดีปีใหม่พี่น้องคนไทยทุกทุกท่านที่ฟังจสร้อยครับผม
อา
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับพี่ชัยรัตน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งท้ายเดี๋ยวจะอวยพรให้เพราะว่าพรเหลือเยอะอยู่
อา
ได้ครับเชิญเลยครับ
ได้เลย
ตอนนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมมาจากนู่นเลยมาจากรังสิตปทุมนะ
ครับ
มาราชบูรณะแถวแถวใกล้ๆคอนโดลุมพินีก็ใช้ทางด่วนมาสองต่อการจราจร ทางด่วนศรีรัตน์วันนี้เคลื่อนตัวได้ดีไม่เหมือนวันซีวันซีติดติด
อืม อ้าวเหรอ
อา
เออเมื่อวานมาต่างระดับหมอชิดนี่ก็ติดมาตลอดติดจนมาถึงแยกตรงยมราชต่อเนื่อง
<laughs> ครับ
เอ่อเพลินจิตบ่อนไก่
อืม
อาจนรงค์ท่าเรือเมื่อวานอู้ติดเลยเมื่อวานนี้ปวดเอสแมนเป็นเลยท่านเสมา
โอ้แต่วันนี้ดีกว่านะวันนี้ค่อนข้างดีค่อน
อืม
วันนี้ดีวันนี้ดีเพราะว่าเสียตังค์
คล่องตัวเลยแหละ อืม ครับ
วันนี้ดีก็มาลงที่ราชบุรณะแล้วก็ได้มาดูสะพานสะพานสวยๆโอ้สร้างสวยมากเลย
ครับผม
สวยทั้งเนียนก็การจราจรไม่มีปัญหาตอนนี้มาแยกรัชดาท่าพระเดอะมอลล์ทั้งสองฝั่งรถน้อยคล่องตัวตอนนี้ขึ้นมาทางราชพฤกษ์จะออกไปทางราชพฤกษ์
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางบรมดูทางไปทางคุณหัวโตมาเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้ไม่ติดไม่ติดพี่ชัยรัตน์ใช้การได้ดีตลอดสายทาง
ติดไม่ติดเนี่ยแถวบางว่าก็เคลื่อนตัวได้ดีไม่มีปัญหานะครับผม
ครับ
ปีใหม่นี้ผมก็ไม่มีอะไรที่จะ ให้ท่านเสมาแล้วก็คุณรัชวิมานก็ฝากว่าอย่าไปอย่าไปโปรยความหล่อมากนะปีใหม่ก็ลดลดลงนิดนึง
ค่ะ นี
มันลดไม่ได้อะสิ
่ โอ้โฮนี่เขาลำบากใจเลยอะลด
ลดลดหน่อยสิเดี๋ยวสาวๆก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนบ้านเดียวกันเขาจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเดี๋ยวก็มาโทษ
อา
ครับ
ห้าสามเจ็ดอีก
ครับผม
อืม
อย่าไปโปรยมากโปรยลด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 ลงมากนะ
อืมพยายามลดแล้วมันลดไม่ได้
พยายามลดมากก็ปีใหม่ผมก็ไม่มีอะไรอวยพรก็อวยพรให้ทีมงานจอสร้อย
ครับ
ภาพแข็งแรง
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยไม่มีหนี้สินให้เงินเต็ม
ครับ
ค่ะ
เป๋าตุงตุงทุกท่านทุกท่าน
อา
ถ้าอยากได้เงินเดือนเยอะก็
ตาม
คุยกับบอสแล้วกัน
ครับกำลังคุยอยู่ฮะคุยกับแม่ซื้ออยู่
ค่ะ
นี่เขาอวยพรมาหลายคนแล้วช่วยขึ้นให้
<chuckles>
ขอ
หน่อยสิ
อวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคน
ครับ
นะครับผมก็จบรายงานแถวต่างระดับ โดยบางว่าโดยบางว่ามาแล้วเขาเรียกต่างระดับ เพชรเกษมมุ่งหน้าราชพฤกษ์ขาออกขอบคุณ
ครับ ครับ
ค่ะ
และสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อา ค่ะ
ขอบคุณคุณชัยรัตน์นะครับ
อืมนะคะ
อืม
อะ เดี๋ยวไปที่คุณกบ คุณกบอยู่เส้นราชดำเนินใน
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณกบ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรียนอยู่ถนนราชดำเนินในตรงจุดที่อยู่ตรงข้ามศาลฎีกาตรงสนามหลวงค่ะจากศาลหลักเมืองกำลังจะมุ่งหน้าไปกองสลากถนนราชดำเนินกลางอะค่ะ
ค่ะ
ติดใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นไงมั่งค่ะ
จะบอกว่าทั้งปีเนี่ยคือท้ายแถวไม่เคยเกินศาลฎีกาแต่วันนี้คนมาวัดพระแก้ว
อ
อืม
ศาลหลักเมืองเยอะท้ายแถวตอนนี้เนี่ย
า ค่ะ
ถึงศาลหลักเมืองแล้วค่ะ
อืม
ท้ายค่อนข้างยาว
ค่ะ ยาวมาก
ใช่ทุกทีแบบมันมันไม่ยาวขนาดนี้ค่ะแล้วก็เคลื่อนดูได้สลับหยุดนิ่งนานๆเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โ
อืม
ติดเหมือนติดไฟแดงข้างหน้าอ๋อหรือมันจะเป็นวงกลม
ฮ ค่ะ ใช่น
รอบๆสนามหลวงนี่ฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ
ครับ
คือ คือมันติดนานมากค่ะคือมันมันไม่ใช่ตามสัญญาณไฟเลี้ยวขวาค่ะ
อืม น่าจะพันกัน
อืม
ค่ะ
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 ครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับคุณกบเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้เลยค่ะคุณกบ ค่ะ
ยินดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อะ ใครจะเข้าไปในบริเวณนี้อย่าเอารถเข้าไปดีกว่าเพราะน่าจะตั้งแต่สาย
อืม
ๆ มาแล้วล่ะค่ะ
ก็ติดโดยรอบเลยนะ
ใช่แน่นมาก
บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงเลยนะเนี่ยดูจากในแผนที่
ค่ะตรงนั้นมีวัดมีอะไรเยอะเลย
ใช่นะฮะแหมนานๆจะมีเสียงผู้หญิงเข้ามาสักที
ใช่ อืม
กระชุ่มกระชวยขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่ไหม อ๋อ <chuckles>
เอ็ม หก เอ็ม หก
อา ไปที่คุณพิชัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณเสมาครับ
สวัสดีครับ เอ็ม หก เป็นไงบ้างพี่พิชัย
ขาขาเข้ากรุงเทพติดนิ่งเลยฮะ
นิ่ง
เอ็มหก เหรอ
ทางด่วนเอ็ม
นิ่งเลยเหรอ?
หก
อ๋อค่ะ
ที่ลำตะคองเนี่ยฮะ
อ๋อ
สงสารคนอยู่บนทางด่วนนะฮะติด
โอ้โฮ
อ๋อ
นิ่งสนิทเลย
ค่ะ
อ๋อ
คุณพิชัยอยู่ข้างบน เอ็ม หก ไหม หรือว่าลงมาแล้วคะ?
ทุกครั้งก็ยังสงสัย
คะ อา มีเพลง
อ่าแล้วพี่พี่ชัยก็ทิ้งเราไว้กับเพลงของเขา พี่พิชัยยังอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ? อ๋อเขา
ไปแล้วนะฮะทุกครั้งก็ยังสงสัย
เออพี่ อา <chuckles> พี่เขาบอกว่าให้ อะ ฟังเพลงใจเย็นๆอาใครอยู่บนเอ็มหก
อ่านะเอ็มหกติดนะ ต่อเนื่องมามิตรภาพนะครับก็ยังติดอยู่นะแถวลำตะคองแถวปักช่องแถวมวกเหล็กนะก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีท้ายแถวค่อนข้างยาวส่วนด้านบน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอ็ม หก ตามข้อมูลที่ให้ไว้หลังไมค์เนี่ยเห็นบอกว่าเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับการหยุดนิ่งเลย
ค่ะ อา
อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะว่า เขาบอกว่า เอ่อข้างบนกับข้างล่างเนี่ย
อืม
เมื่อกี้คุยกับทางในพื้นที่ทางหลวงนครราชสีมาบอกว่าต้อง ต้อง มันต้องรอดูเป็นจังหวะเหมือนกันคือจะบอกไม่ได้เลยว่า
ครับ
อ่า ข้างบนหรือข้างล่างติดกว่ากัน บางที
เหมือนเป็นรอบๆใช่ไหมบางทีคือข้างบนไม่ติดแต่ข้างล่างติด
ใช่ๆนั่นแหละค่ะ
อ่าบางทีข้างล่าง ติดข้างบนไม่ติดอะไรเงี้ยอืม
อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้อง ต้องรอดูแบบประเมินกันเป็นช่วงทุกครึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเลยตอบยาก
เพราะฉะนั้นใครจะออกเดินทางโทรมาสอบถามทีมงานหลังไมค์ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเราจะมีข้อมูลทางหลังไมค์นะครับว่าจุดนี้ตรงนี้ติดถึงไหนแล้วท้ายแถวยาวเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมตอนนี้ตามข้อมูลที่ให้มาเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ
เอ็ม หก เนี่ยติดนะ
ติดข้างบน อาเอ็ม
อืม
หกติด
ติดเลยช้าสลับหยุดนิ่งเลยอ่ะเอ็ม
ค่ะ
หก นะแล้วก็ต่อเนื่องมามิตรภาพก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ลำตะคองปากช่องมวกเหล็กเนี่ยยังได้ช้าตลอดเส้นทางเลยดูตามแผนที่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เปิดดูอยู่ตอนนี้นะก็จะเห็นได้ว่าท้ายแถวค่อนข้างยาวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่เขาจะมีตรงจุดที่มารวมกันนะ
อืม
ตรง เอ่อ ทางลง เอ็ม หก มา แล้วก็มารวมกับมิตรภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นคอขวด
อืม
อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเปิดช่องทางพิเศษให้ตรงกมหกสิบเจ็ด ก็ประมาณสัก
ครับ
หก กิโลหรือ เจ็ด กิโลนิดนึง แล้วก็กลับเข้าไปตรงกมหกสิบเอ็ด
อืม
ตรงนี้เป็นทางพิเศษที่เพื่อระบายรถในฝั่งขาเข้า
ครับ หลายท่านยังเดินทางยังยังกลับมาไม่ถึงกรุงเทพนะ
อืม
บางท่านนี่โหดมากเลยนะ
ค่ะ
ลางานทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ
อ๋อ
เจอกันใหม่อาทิตย์ที่สองของมกราเลยอ่ะ
ใช่
อยากทำอย่างนั้นบ้างจังเลยต้องทำยังไงเนี่ย
คุณก็ เออ นะ ก็พูด พูดเปรยๆไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นช่วงๆอย่างเงี้ย
เออเนี่ยพี่ปามี่ก็ชอบส่งให้น้องจังเลยเนี่ยฮะเออแขวงทางหลวงอยุธยานะครับหมวดวังอ่าหมวดวังน้อยเหรอขอรายงานการจราจรเปิดช่องทางพิเศษนะครับเขาบอกว่ามีการเปิดช่องทางพิเศษทางหลวงหมายเลขหนึ่งหรือว่าพหลโยธินเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่บวกห้าร้อยห้าสิบไปเข้าช่องปกติหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเอ็ดบวกสองร้อยนะครับจำนวนหนึ่งช่องจราจรเป็นข้อมูลตั้งแต่ช่วง
เออ
สิบห้านาฬิกาเศษๆนะที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อระบายรถพหลโยธินฝั่งขาเข้าใช่ไหม
อืม
แล้วดูตอนนี้ก็ยังชะลอตัวอยู่นะตั้งแต่ช่วงต่างระดับสระบุรีนะต่างระดับมิตรภาพเนี่ย
ค่ะ โอ้โฮ อา เส้นนี้ก็ ก็ติด
อืมมุ่งหน้ามาทางด้านของหินกองนี่ยังได้ช้านะครับแล้วก็แถวช่วงวังน้อยเนี่ยแหละครับที่ยังชะลอตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
สายเอเชียก็ติดนะครับเนี่ยก่อนถึงบางปะอินก็มีท้ายแถวสะสมค่อนข้างยาวพอสมควรเลยนะครับสำหรับจุดนี้อืม
ค่ะ
ท้ายแถวประมาณสักกี่โอ้สิบสิบเอ็ดเลยเหรอครับนี่ผมวัดไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันเหมือนจะสั้นนะ นะคะถ้าดูจากแผนที่แต่พอวัดจริง
อ๋อแต่จริงๆมันยาวนะครับเนี่ย
ๆ ยาวมากเลยอะ
อ๋อมีใครอยู่สายเอเชียไหมครับมุ่งหน้ามาทางด้านของพหลโยธินช่วงบริเวณต่างระดับบางปะอินเนี่ยถ้าดูจากในแผนที่แล้วเขาขึ้นว่าท้ายแถวเนี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตรเลยนะครับเนี่ย
ยาวนะเนี่ย ค่ะ
ก่อนถึงต่างระดับบางปะอินนะครับจุดนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีสลับหยุดนิ่งอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะจริง
อ่า
ๆ ตั้งแต่แถว ๆ สิงห์บุรี ชัยนาท ก็เห็น เห็นแนวยาวแล้วเหมือนกันนะ
อ่าใช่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 ช่วงพรหมบุรีอินบุรีอะไรช่วงนี้ใช่ไหมสิงห์บุรีเนี่ยโอ้แน่นนะแน่น
ค่ะ ใช่ๆอินบุรีแน่นมากเลยอะ
เอออ้าวคุณก็รายงานจราจรได้นี่คุณก็มาช่วยให้ traffic ได้นะ
<chuckles> ไม่ได้หรอกหลายคนรอคุณเขาอยากเจอคุณ
เออเนี่ยขาเข้านะครับแถวช่วงสิงห์บุรีนะ
เออ
ต่อเนื่องมาอ่างทองนี่โอ้โห
ยาวเลยอะยาวมากยาวมากเส้นนี้
ท้ายค่อนข้างยาวนะครับเนี่ย
คุณดูแล้วถ้าเมื่อกี้ สิบเอ็ด กิโลนี่ ตรงนี้นี่ยาวนะคะเนี่ย
ยาวครับ
ดูประเมินแล้วยาวกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ยาวกว่าจุดแต่แต่คือ ผมว่าไม่ไม่น่าจะหยุดนิ่งมั้งครับน่าจะเป็นแบบรถอ่าน่าจะเป็นรถเยอะแล้วแต่แต่แต่ความทำความเร็วไม่ได้อะ
น่าจะไหลใช่ไหม อ่า ใช่
ก็ได้ช้านะเนี่ย เนี่ยครับคือคำตอบ
ยาวมากอ่ะ
ดูสิ
คือไม่อยากจะอ่านเลยอ่านแล้วแบบ เห็นใจถ้าใครอยู่ตรงนี้
เออ อันเนี้ยคือคำตอบสำหรับใครที่ดูอยู่ก็จะทราบคำตอบใครที่ไม่ได้ดูก็
ยาวมาก
ก็เข้ามาดูจะได้รู้คำตอบ
นะ อ่ะ ค้างค้างแปะคำตอบเอาไว้ตรงนั้นนะถ้าใครจะเห็นนะตรงคือตั้งแต่ตรงต่างระดับเอ่อ
อ่ะได้ได้อ่ะเดี๋ยวผมแปะคำตอบไว้ให้อ่ะ ตั้งแต่นครสวรรค์เข้ามาสิงห์บุรีอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยดูสิ
นะ แล้วก็คือ
อันเนี้ยคือคำตอบที่ผมวงกลมไว้ให้เนี่ย
ช้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะนะคะอ่ะ
อืม นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปที่สายของคุณตีบางมดก่อนนะ
ครับ
มีอุบัติเหตุตรงสามศูนย์สี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตี
ครับสวัสดีครับคุณเสมาแล้วก็ผู้เดินกันสาวสวยคนผมฟังไม่ทันชื่ออะไรครับ
ค่ะ อ่ารัศมีมานค่ะนี่
อ่าคุณสวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นสามศูนย์สี่ตรงหน้าวัดสมานรัตนานะครับมุ่งหน้าเข้าฉะเชิงเทรามุ่งหน้ามาทางเอ่อกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นช่องทางด่วนนะสามช่องจราจรชนกันประมาณเจ็ดคันนะครับชนแล้วแบบ ชนแล้วหักหลบมาหักไปมามันก็เลยฝางกันหมดสองช่องจราสามช่องจราจรเลยครับผม
อ๋อ
อ้าวก็ไปไม่ได้เลยเหรอครับตอนนี้
ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้มีอาสามาปิดจราจรครับตรงนั้นมันจะเป็นทางทางข้ามแยกด้วยเป็นสะพานนะครับผม ให้ออกวิ่งคู่ขนานอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้คู่ขนานระยะทางที่จราจรติดขัดนี้จะอยู่ประมาณตอนเมื่อเมื่อเบื้องต้นตะกี้ผมมาประมาณกิโลครึ่งนะครับผม
ครับ
แต่ตอนนี้มันน่าจะไปไปสามสิบสามกิโลแล้วมั้ง
อืม
อ่าครับผมแล้วก็พอตรงที่จุดจุดเดียวกันเลยน่าจะเป็นลักษณะมองขวามือว่ามีรถชนกันก็เลยชนตูดไปช่องคู่ขนานอีกอีกเลนหนึ่งครับผม
โอ้
ครับ
เป็นช่องไหลทางนะครับผมชนตูดกันอีกเลนหนึ่งครับผมตรง
ครับ
ค่ะ
ตรงที่เดียวกันเลยแต่ว่าเป็นช่องคู่ขนาน
อืม
อืมแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ตรงแยกต่างระดับที่จะเลี้ยวขวาไปหลวงพ่อโสธรครับหรือจะไปทางสุวินทวงศ์หรือว่าเลี้ยวซ้ายออกสามหนึ่งสี่จะไปบางปะกงนะครับ
ครับ
อ่ามีการชะลอตัวรถไหลกันตามได้ดีนะฮะตรงช่วงไอ้ข้ามแยกตรงแยกระหว่างสามศูนย์สี่กับสามหนึ่งสี่นะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ไหลไปแล้วก็วิ่งพอตามข้างแยกก็ไปได้ดีนะครับผม
ครับอุ้ยพี่ตีตอนนี้ท้ายแถวเกือบสามกิโลแล้วอะสองกิโลกว่าแล้วอะ
อ่าอ่าแต่ผมคิดว่าเพราะรถมันมาเร็วครับเพราะว่าถ้าจากพนมสารคามจากพนมสารคามมาจากอ่ากบินบุรีรถมันไหลมาเป็นเป็นแบบเป็นรถไฟเลยนะครับผม
อืม
อืม
ครับ
อ่ามันไหลมาถ้ามัน
คือมาต่อกันเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ฮะถ้ามันไหลถ้ามันได้หยุดปั๊บมันคือแบบมันมันมาแบบมัดมามากันเร็วมากครับผม
อืมครับครับ
ครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่จะเคลียร์ตรงนั้นให้เร็วได้ขนาดไหนครับผม
ได้ได้เดี๋ยวรีบประสานงานให้เลยครับผม
ค่ะ
ครับแจ้งเป็นผลประโยชน์แล้วก็รายงานเท่านี้นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณตีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
เป็นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับเนี่ยติดยาวเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ยาวมาก ยาวมาก
สองจุดห้าเจ็ด กิโลเมตรนะ
อา
จุดที่คุณตีรายงานมานะครับชนกันหลายคันแล้วก็มีปริมาณรถด้านท้ายเนี่ยเติมเข้ามาเรื่อยๆเลย
ค่ะ อืม
ก็ยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่เดี๋ยวยังไงจะรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะครับสำหรับจุดนี้นะ
ค่ะ
คุณวันบางรักบอกว่าบนสะพานตากสินรถน้อยคล่องตัว แล้วก็รายงานแถวสีลมแถวเจริญกรุงแถวบางรักมาบอกว่าการจราจรโล่งค่ะขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณชยานิดแนะนำบอกว่าให้ลาออกค่ะ ง่ายๆเลยนะ จบเลยนะทีเดียวจบเลยนะอืม
<chuckles>
ไม่เอาสิ
<chuckles> แล้วคุณ คุณบ่นอะไร เขาถึงแนะนำแบบนี้
ลาออกไปจะเอาอะไรกินแล้วเออลูกก็ยังเล็กนะชยานิดทำอะไรใจเย็นๆสิแนะนำเพื่อนแต่ละอย่างนะเออหลายท่านก็ทักมาแซวมาเรื่องผลฟุตบอลใช่ไหม
<chuckles> อา อา
คุณต้นรักนะคุณต้นรักบอกว่าฝากถามหน่อยครับที่หนึ่งหนาวมากไหม นะฮะอืมครับผม
อ๋อ
อุ๊ยมีคุณระพีบอกว่าคุณแม่บุษบงกับคุณพี่ประภัยพัฒน์ครับ
อา
ขึ้นเงินเดือนให้กับเสมาเยอะๆหน่อยสิครับอุ๊ยถูกใจอ่ะ
อุ๊ย คุณระพีวันนี้ ทำสิ่งดีอะ <chuckles>
ล้านไลค์เลยได้ไหมอ่ะ
ถูกใจ อะ
อยากให้ล้านไลค์เลยอ่ะต้องทำยังไงอ่ะนะฮะเอาขอบคุณมากครับสำหรับทุกข้อความทุกข้อมูลเลยนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใน
ค่ะ
TikTok ด้วยนะครับไม่ลืมนะคุณอภิสิทธิ์คุณน้องปันปันนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยนะครับหลัง
อืม
สิบหกนาฬิกาช่วงนี้ไปก่อนนะครับพี่มี่ครับ
ค่ะ
อ๋อคุณรัศมีมานลืมลืมลืมขออภัยช่วงนี้
แหม
Forget Me Not ต้องเข้าแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยเออ เอาเข็มกลัดไปติดนะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครั
เออ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
บ Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา